การคำนวณกระแสเกินของเบรกเกอร์ต้องเผื่อหรือไม่ เบรกเกอร์ในตู้คอน sumer กับเซฟตี้เบรกเกอร์ การตัดกระแสเกินของเบรกเกอร์ของตู้คอน sumer กับเซฟตี้เบรกเกอร์ที่อยู่นอกตู้ จะใช้แผ่นไบเมทัล จากการทดลองในคลิปไฟฟ้าที่หนึ่งร้อยเก้ามันเหมือนกันครับ ตามกราฟจะตัดอย่างเร็วสุดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม เท่า ตัดอย่างเร็วสุดที่ หนึ่ง ชั่วโมง และอย่างช้าสุดไม่ตัด หมายความว่าถ้าใช้กระแสที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง เท่าของเบรกเกอร์ จะไม่มีการตัดนั่นเอง จากการทดสอบโหลด R และโหลด L ในคลิปไฟฟ้าที่ หนึ่งร้อยสิบสอง โหลด R จะเป็นโวลต์ลด แอมป์ลด โวลต์เพิ่ม แอมป์เพิ่ม เช่นหลอดไส้ กระติกน้ำร้อน เครื่องทำน้ำอุ่น ส่วนโหลด L บางประเภท โวลต์ลด แอมป์ลด เช่นบัลลาสต์ ขดลวดหลอดนีออน พัดลม แต่โหลด L บางประเภท โวลต์ลด แอมป์เพิ่ม เช่น ปั๊มน้ำ โหลด R จะมีค่า พี เอฟ เท่ากับ หนึ่ง คือไม่มีการสูญเสีย แต่โหลด L จะมีค่า พี เอฟ ไม่เท่ากับ หนึ่ง คือมีการสูญเสีย ทำให้จ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้น แต่มิเตอร์ดิจิทัลที่เราใช้วัดกันอยู่ ของช่างทั่วไป ไม่สามารถวัดค่า พี เอฟ ได้ ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ สรุป ถ้าเป็นโหลด R ไม่ต้องเผื่อกระแส เช่นเตาไฟฟ้าอินฟราเรด สองพันสองร้อย วัตต์ กินกระแส สิบ แอมป์ ใช้เบรกเกอร์ สิบ แอมป์ ได้เลย ไม่ต้องเผื่อ ถ้าเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์ สูตรหาค่าความต้านทาน R เท่ากับโวลต์ยกกำลังสอง หารด้วย power เท่ากับ สิบสามจุดแปดสองแปด โอห์ม ถ้าใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ จะได้กระแสที่ สิบห้าจุดเก้าศูนย์เก้า แอมป์ ถ้าใช้ไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ จะได้กระแส สิบหกจุดหกสามสอง แอมป์ ถ้าใช้ไฟ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ จะได้กระแส สิบเจ็ดจุดสามห้าห้า แอมป์ ถ้าใช้เบรกเกอร์ขนาด สิบห้า แอมป์ คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสอง เท่า กระแสจะเป็น สิบหกจุดแปด แอมป์ ไม่มีการตัด ถ้าใช้เบรกเกอร์ขนาด ยี่สิบ แอมป์ คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสอง เท่า จะได้กระแสสูงสุดที่ ยี่สิบสองจุดสี่ แอมป์ ไม่มีการตัด นั่นหมายความว่าถ้าใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ จะได้กระแสที่ สิบห้าจุดเก้าศูนย์เก้า แอมป์ ไม่เกิน สิบหกจุดแปด แอมป์ ให้ใช้เบรกเกอร์ขนาด สิบห้า แอมป์ ถ้าใช้ไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ จะได้กระแสที่ สิบหกจุดหกสามสอง แอมป์ ไม่เกิน สิบหกจุดแปด แอมป์ ให้ใช้เบรกเกอร์ขนาด สิบห้า แอมป์ ถ้าใช้ไฟ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ กระแสจะได้ สิบเจ็ดจุดสามห้าห้า แอมป์ เกิน สิบหกจุดแปด แอมป์ ให้ใช้เป็น เบรกเกอร์ขนาด ยี่สิบ แอมป์ กระแสจะได้สูงสุด ยี่สิบสองจุดสี่ แอมป์ ไม่มีการตัด ดังนั้นถ้าใช้ไฟ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ จะต้องใช้เบรกเกอร์ขนาด ยี่สิบ แอมป์ หรือมีอีกสูตรหนึ่งก็คือคูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสาม เท่า ถ้าใช้เบรกเกอร์ขนาด สิบห้า แอมป์ คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสาม เท่า กระแสก็จะได้เป็น สิบหกจุดเก้าห้า แอมป์ เริ่มมีการตัด และตัดอย่างเร็วสุดที่ หนึ่ง ชั่วโมง อย่างช้าไม่ตัดเลย ถ้าใช้เบรกเกอร์ขนาด ยี่สิบ แอมป์ คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสาม เท่า กระแสใช้งานได้สูงสุดที่ ยี่สิบสองจุดสี่ แอมป์ เริ่มมีการตัด และตัดอย่างเร็วสุดที่ หนึ่ง ชั่วโมง อย่างช้าสุดไม่ตัดเลย ถ้าเป็นโหลด L เช่น บาลาด แบบขดลวด หลอดนีออน พัดลม ปั๊มน้ำ โหลด L บางประเภทไม่ต้องเผื่อกระแส โหลด L บางประเภทเผื่อกระแสเล็กน้อย โหลด L บางประเภทต้องเผื่อกระแสมาก เช่น ปั๊มน้ำ เพราะถ้าปั๊มน้ำวิ่งตัวเปล่า จะกินกระแสต่ำ แต่ถ้ามีน้ำเข้ามาจะกินกระแสเพิ่ม และถ้าไฟลดหรือไฟตก ปั๊มน้ำจะกินกระแสเพิ่มขึ้นอีก ถ้าเป็นปั๊มน้ำจะต้องเผื่อกระแสประมาณ สาม เท่า ผมจะมาทำการคำนวณว่าผมคำนวณได้ถูกต้องหรือไม่ สูตรหาความต้านทาน R เท่ากับโวลต์ยกกำลังสอง หารด้วยวัตต์ ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่มีการระบุแรงดันมา ก็หมายความว่าอ้างอิงกับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เท่านั้น สองร้อยยี่สิบ โวลต์คูณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์หารด้วย วัตต์ก็คือ สามพันห้าร้อย วัตต์ เท่ากับความต้านทานภายในเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ที่ สิบสามจุดแปดสองแปด โอห์ม จากนั้นเก็บค่าความต้านทานของเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ในเครื่องคิดเลข ถ้าใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จะได้กระแสเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตั้งหารด้วย ความต้านทานเครื่องทำน้ำอุ่น สิบสามจุดแปดสองแปด โอห์ม เท่ากับ ได้กระแส สิบห้าจุดเก้าศูนย์เก้า แอมป์ ถูกต้อง ถ้าใช้ไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ หารด้วยความต้านทานในเครื่องทำน้ำอุ่น สิบสามจุดแปดสองแปด โอห์ม เท่ากับได้กระแส สิบหกจุดหกสามสอง แอมป์ สิบหกจุดหกสามสอง แอมป์ ถูกต้อง ถ้าใช้ไฟ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ หารด้วยความต้านทานเครื่องทำน้ำอุ่น เท่ากับ สิบเจ็ดจุดสามห้าห้า แอมป์ สิบเจ็ดจุดสามห้าห้า แอมป์ ถูกต้อง สิบห้า แอมป์ คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสอง เท่า สิบห้า คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสอง เท่า เท่ากับ สิบหกจุดแปด แอมป์ ถูกต้อง ยี่สิบ แอมป์ คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสอง เท่า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ แอมป์ ถูกต้อง อีกสูตรหนึ่งก็คือใช้เบรกเกอร์ สิบห้า แอมป์ หนึ่งจุดหนึ่งสาม เท่า เท่ากับ สิบหกจุดเก้าห้า แอมป์ ถูกต้อง ถ้าใช้เบรกเกอร์ขนาด ยี่สิบ แอมป์ คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสาม เท่า ยี่สิบ แอมป์ คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งสาม เท่า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดหก แอมป์ ตรงนี้ผิดครับ ต้องเป็น ยี่สิบสองจุดหก แอมป์ นะครับ ผมแก้ไขแล้วครับ เป็น ยี่สิบสองจุดหก แอมป์ ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลัง ส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้งานอยู่ สนใจสั่งซื้อหรือดูข้อมูลได้ที่ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอนี้ ส่วนคลิปใหม่ผมจะวางไว้ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ